มาแล้วครับท่านผู้ชมข่าวเกมประจำสัปดาห์พร้อมเสิร์ฟนะครับ โดยจะเป็นข่าวเกมตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ห้า มิถุนายนกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เป็นข่าวของเกม Dead by Daylight นั่นเอง โดยทางเกม Dead by Daylight นะครับ ได้จับมือเกมแฟรนไชส์ชื่อดังอย่าง Resident Evil ผุดโปรเจกต์พิเศษออกมานะครับ โดยผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้นำสองตัวละครชื่อดังจากเกม Resident Evil นั่นก็คือ Leon S. Kennedy และ Jill Valentine มาให้พวกเราได้เลือกเล่นกัน และยังได้เพิ่มแผนที่เข้ามาใหม่อย่างเมือง Raccoon City อีกด้วยนะครับ โดยคาดว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ แฟนๆชาว Dead by Daylight และแฟนๆชาว Resident Evil ก็ไม่ควรพลาดนะครับ มาถึงข่าวที่สองกันบ้างนะครับ เป็นข่าวของเกม King of Fighter ซึ่งเดินทางมาถึงภาค สิบห้า แล้วนะครับ โดยทางเกมได้เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามานะครับ เธอมีชื่อว่า Blue Mary เธอคือนักสืบสาวเอกชนผู้ใช้วิชาคอมมานโด ครั้งนี้เธอจะมาให้เราเลือกเล่นตั้งแต่ต้นเกมกันเลยทีเดียว สำหรับรูปร่างตัวละครนะครับ ยังคงเอกลักษณ์ของภาคเดิมไว้ แต่จะมีการเพิ่มท่าต่อสู้ใหม่ๆเข้ามา รวมถึงมีการเผยให้เห็นระบบการต่อสู้ของภาคนี้ อย่างท่าไม้ตายพิเศษ ที่จะมีการทำคอมโบหลายๆชั้นติดต่อกัน สำหรับเกม King of Fighter นะครับ จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แฟนๆเกมที่ชอบแนวแบบต่อสู้แอคชั่นนะครับ หักคอหักแขนหักขานะครับ ทำคอมโบหลายๆชั้นเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับ
Blue Mary.
Let's fight! What the? You are in my sight! Game already! Ha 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 ha! Hi!
มาถึงข่าวที่ สาม กันบ้างนะครับ เป็นข่าวของเกม Far Cry หก นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เกมได้ประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยผิดหวังไปตามๆกันเลย แต่ล่าสุดทางเกมได้เผยวิดีโอ gameplay พร้อมเสียงพากย์ไทยมาให้พวกเราได้ชมกันแล้ว สำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Far Cry หก นั้น จะกล่าวถึงยารา ซึ่งเป็นชื่อประเทศที่สมมุติขึ้นมาภายในเกมเป็นดินแดนสวรรค์เขตร้อนในทะเลแคริบเบียน ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นดานี่โรจา อดีตทหารชาวยาราที่ถูกลากเข้าไปพัวพันกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มกองโจร เพื่อปลดปล่อยประเทศชาวยาราให้รอดพ้นจากการปกครองอันกดขี่ของประธานาธิบดีอันตอนคาสติโย ที่เจ้าตัวนั้นหวังให้ลูกชายของเขาดีเอโกเดินตามรอยของเขาประเทศยารานี้โดนคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจมานานจนทำให้ประเทศยากจนและประชาชนแตกแยก มีทั้งคนที่เข้าข้างและต่อต้านในตัวประธานาธิบดี จนกระทั่งเกิดสงครามกลางเมือง สำหรับตัวเกมนะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ทั้งบนเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox และ พี ซี แฟนๆชาว Far Cry ก็ไม่ควรพลาดนะครับ
I am El Presidente, which means that someday you will be El Presidente. And our people, they do not know how to be happy. They are torn apart by opinions, noise, indecision, strangled by their own freedoms. And even if you have love in your heart, even if you want what's best for them, if you only want to save them from themselves, they will hate you, Diego. Everything you say, do, believe, will be wrong. They will answer you with screams, call you evil, a monster, and give you this. So you tell me, are you evil?
Are you a monster? Because our country is like this grenade, except it has two basic parts. Our people and you. And you must clutch them nice and tight, or we all go boom. Do you understand now? Prove it.
มาถึงข่าวที่ สี่ กันบ้างนะครับ เป็นข่าวของเกม Uncharted โฟร์ นั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Sony ได้ประกาศแล้วว่าจะลงภาคนี้ใน พี ซี อย่างแน่นอน สำหรับเกม Uncharted ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยที่เล่าถึงเรื่องราวการตามล่าสมบัติอันน่าตื่นเต้นของตัวเอกนาธานเดรก ก่อนที่เรื่องราวจะสิ้นสุดลงใน Uncharted โฟร์ ที่ได้วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบหก และกลายเป็นซีรีส์เกมของทาง Sony ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง จนสามารถทำรายได้ สี่สิบเอ็ด ล้านชุดทั่วโลกในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา โดยการวางจำหน่ายลง พี ซี ดังกล่าว ก็เพื่อขยายฐานแฟนคลับให้มากขึ้น เพื่อต้อนรับ Uncharted เวอร์ชันภาพยนตร์ที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเอง แฟนๆชาว Uncharted ก็ไม่ควรพลาดนะครับ
For those who prove worthy, paradise awaits.
Took a long time for him to get out of this game.
He's meant for this life.
Oh, oh crap!
Last I checked, we're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't.
Shame we're not on the same side.
I am a man of fortune, and I must seek my fortune. So, are you ready to seek your fortune?
Hang on, Nathan!
Where is the artifact?
Heads up! Go!
I made a promise that I was done with this life.
How long we been chasing this thing?
Long time.
Real long time. Just you and me. No offense to these guys, but they don't get it.
If you're done lying to me, then you should stop lying to yourself.
The biggest pirate treasure of all time is within our grasp.
Watch out!
Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer. Drop everything. Go home.
Live your life, or we can just end it right here.
There's gotta be another way.
I need you on this one.
มาถึงข่าวที่ ห้า กันบ้างนะครับ เป็นข่าวของเกม Final Fantasy เจ็ด Remake โดยจะใช้ชื่อภาคว่า Intergrade ซึ่งจะเป็นการเพิ่มเนื้อเรื่องของตัวละครพิเศษเข้ามา เธอมีชื่อว่ายัฟฟี่นั่นเอง โดยในตัวเกมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี้ จะเป็นการเล่าการเดินทางของยัฟฟี่ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และในวิดีโอตัวอย่างของเกม ยังเผยให้เห็นตัวละครต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนีโร่ เป็นน้องชายของไวท์ ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่ม Deep Ground และมีฉายาว่านีโร่แห่งความมืดมิด โดยมีที่มาจากการที่เขาถูกทดลองจนทำให้สามารถใช้พลังของความมืดได้ เมื่อนีโร่ถูกปลุกขึ้นมาทำให้เขาต้องการล้างแค้นโดยที่ไม่ยอมให้ใครมาขัดขวาง มาถึงตัวละครอีกหนึ่งสาวสวยกันบ้างนะครับ ตัวร้ายนั่นเอง สกาเลต เป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของบริษัทชินละ ซึ่งมีฐานะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตอาวุธระดับสูง ทำให้เธอได้ทำการทดสอบอาวุธสงครามชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่า Crimson Mare กับยัฟฟี่และโซนอนที่ได้เป็นผู้บุกรุกเข้ามาในห้องวิจัยลับของบริษัทนั่นเอง สำหรับระบบการต่อสู้ของยัฟฟี่และโซนอนนะครับ ในเนื้อเรื่องนั้นเราจะได้บังคับยัฟฟี่ แต่ไม่สามารถบังคับโซนอนได้ เขาจะมาในฐานะผู้ช่วยของเรา ซึ่งเมื่อเกจ เอ ที บี เต็มนะครับ จะสามารถเรียกโซนอนออกมาโจมตีประสานกับยัฟฟี่ได้ ยัฟฟี่จะยังคงมีระบบ Limit Break นะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีที่สะสมมาจากความเสียหายที่ได้รับ โดย Limit Break ของยัฟฟี่จะมีชื่อว่า Blood Bath ซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงและมากกว่าเดิมหลายเท่า นอกจากยัฟฟี่แล้วโซนอนก็จะมีท่า Limit Break ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยท่าโจมตีของเขาจะมีชื่อว่า Dance of the Dragon ซึ่งเป็นการใช้อาวุธของเขาเนี่ยเข้าโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายครั้งเลยนะ และนอกจากเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นแล้วนะครับ ผู้เล่นยังจะได้สัมผัสกับมินิเกม ซึ่งเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ ที่ผู้เล่นต้องต่อสู้กันเพื่อยึดครองฐานของอีกฝ่าย พร้อมกับป้องกันฐานทัพของตัวเอง ผู้เล่นจำเป็นต้องวางตัวละครบนกระดานให้เหมาะสม ทั้งแนวโจมตี แนวตั้งรับ และหากผู้เล่นชนะนะครับ ก็จะได้รับ material ที่หายากด้วยนะ สำหรับกำหนดการวางจำหน่ายของเกม Final Fantasy เจ็ด Remake Intergrade นี้ จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบ มิถุนายนบนเครื่อง PlayStation ห้า นั่นเอง สำหรับแฟนๆชาว Final Fantasy ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการฉะนี้นะครับ และใครที่เล่น Final Fantasy เจ็ด Remake จบไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกม ดี แอล ซี ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเราต้องทำการซื้อเพิ่ม ถึงจะสามารถเล่นเนื้อเรื่องของยัฟฟี่ได้นะครับ
Well, guys, your girl finally made it to Midgar. <sighs> Huh?
My name is Yuffie, Materia Hunter and Elite Special Forces Operative for the new Wutai government. We'll prove to our common enemy that Wutai is not to be trifled with! Members of Avalanche, we got this!
I'm back.
Ah, there you are. Someone's been expecting you.
What took you?
Sorry about that. Anyway, it's nice to meet you. I'm Sonon Kusakabe.
Where's Cloud?
We lost him.
You what?
He will be okay, though, right?
Well, of course he will.
They're the ones who blew up the reactors.
Cool. Should we say hi?
No, better not. After what they've done, you gotta assume Shinra's on their tail.
Look, a Moogle!
Hmm?
Huh? Stop! We gotta help.
No freaking way!
Boss!
Get wrecked!
You guys should probably get moving.
Got it.
Whatever it is they're planning, you're better off out of it.
They deserve what's coming to them.
Yeah, they do, but I'm not your sister.
There you are.
Who are these jerks?
No clue. It just appeared.
I hate to be the bearer of bad news, but...
Just hit me with it.
We're gonna drop plate number seven.
They're gonna do what?
I did bring these, Wutai's famous Dachao beans. Eat up. And here you go.
Uh, you look about ready to die of boredom. Want to play Fort Condor?
Fort Condor?
At long last, Wutai's finest deigned to join us.
That was Scarlet, Director of Advanced Weaponry. It was one of her machines that killed Melffy!
Allow me to present the latest innovation in Shinra battle armor.
What the?
This'll be a memory to cherish for the rest of your lives. All thirty seconds of them.
Ah! Okay.
How dare you? How dare you stand in my way?
What in the...
Now, let the games begin.
This is just wrong.